สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับอ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับหรือว่าเพิ่งสมัคร account ใหม่มานะครับแล้วอ่ายังไม่มียอดผู้ติดตามนะครับเราอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ คี ที เอช นะครับแล้วก็กดค้นหากันเลยนะครับ อ่าเราจะเจอเว็บแรกตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่อ่าเว็บแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันเลยก็ได้นะครับ อ่าก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่ารหัสผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลนะครับอ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กสองอันด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้ด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ เมนูเติมเงินตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีให้เลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับ ต่อมานี่ครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับ ในช่องช่องทางชิวเพย์ตรงนี้นะครับจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ รวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ และต่อมาช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางตรงนี้เขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนคุณผู้ชมก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินให้ เติมเงินกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้ผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นี่ครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับผู้ชมก็คลิกมาที่ Instagram เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับผู้ชมก็เลือกมาเป็น อ่าบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะเจอบริการแรกตรงนี้เลยนะครับเพิ่มผู้ติดตามนะครับคุณผู้ชมก็เลือกไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่ม อ่ายอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้เขาบอกขั้นต่ำมาที่สิบนะครับถึงสิบล้านนะครับ อ่าคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามไปกี่คนก็เอาใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่อ่าหนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็ อ่าเวลาเฉลี่ยนะครับแล้วก็ค่าบริการตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมนะครับคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเราไม่ถูกต้องนะครับยอดติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับคุณผู้ชมต้องเช็คดีๆนะครับก่อนที่จะนำลิงก์มาใส่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดติดตามนะครับของ Instagram ของเราเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะมีเมนูในเว็บไซต์มาแนะนำนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือและช่องทาง ไลน์นะครับ ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันได้นะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับและอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับ ขอให้ผู้ชมนะครับมาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินกันเลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกมานะครับเขาจะคืนเงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกครบถ้วนเลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับถ้าหากว่ายกเลิกออเดอร์กันมานะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คนนะครับผมก็จะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนกันแล้วนะครับอ่าก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างนะครับหรือว่าพูดเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าและต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ